Please call me lady. I can fly.
หัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ มากนัก ซึ่งสภาพปัจจุบันตอนนี้ เมืองหัวหินเนี่ย หลากหลายผู้คนทั้งต่างชาติและก็คนไทย ได้เข้ามาเที่ยวที่เมืองหัวหิน ผมก็เลยมีแนวคิดว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่างเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติที่ได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในหัวหิน ผมก็เลย ทำบ้านสไตล์รีสอร์ทขึ้นมาชื่อโครงการศิระศิลา ศิระศิลาแปลว่าหัวหินนะครับ
Beloved, snowy flower.
มีทั้งหมดประมาณ 57 ไร่ทั้งโครงการ 30 กว่าหลังประมาณนะครับ เป็นพูลวิลล่าที่อยู่ในบ้านทุกหลังนะครับ ออกจากโครงการไป ประมาณสัก 700-800 เมตรก็จะถึงทะเล แล้วก็ใช้เวลา จากโครงการเข้าไปในเมืองหัวหินประมาณสัก 2-3 นาที
I don't know this fragrance. I've never been.
เราก็จะมีคลับเฮาส์ ซึ่งทำเป็นร้านอาหาร service ลูกบ้าน ที่อยู่ในโครงการ มีสระว่ายน้ำขนาด ใหญ่ แล้วก็มีฟิตเนส ที่อยู่ติดน้ำเหมือนกัน แล้วก็มีสนามเทนนิสกับสนามพัตต์กอล์ฟ
I have to go to you.
ท่านที่สนใจอยากจะมีบ้านพักอาศัยสไตล์รีสอร์ทที่อยู่หัวหินนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเราได้ ตลอดเวลา แล้วก็สามารถติดต่อเราได้ทางเบอร์โทรศัพท์กับเว็บไซต์ที่เราให้ไว้ ขอเชิญนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอขอบคุณ อาลีบาบาปราณบุรีรีสอร์ทแอนด์โฮเทล โทร 032630570